แปด กฎที่คนทำ TikTok ต้องรู้โดยเฉพาะมือใหม่ ถ้าทำผิดกฎนะคะอาจจะถูกแบนหรือช่องคุณอาจจะปลิวได้ ข้อที่หนึ่ง อย่าไลฟ์สดหรืออัดคลิปในรถทั้งในขณะที่รถจอดหรือรถวิ่ง ข้อที่สอง อย่าใส่ชุดนักศึกษาชุดนักเรียนถ่ายคลิปหรืออัดคลิป ข้อที่สาม ไม่ใส่ชุดที่บ่งบอกถึงอาชีพ เช่นหมอพยาบาลทหารตำรวจแบบนี้ไม่ได้นะคะ ข้อที่สี่ อย่าให้โลโก้ของแพลตฟอร์มอื่นมาอยู่ในคลิปหรือไลฟ์สดของเราโดยเด็ดขาด ข้อที่ห้า ห้ามมีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด อยู่ในคลิป ถ้ามีเนี่ยต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ห้ามมีเด็กเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะคะ ข้อที่หก ห้ามโชว์ร่องอก โชว์สะดือ หรือโป๊เปลือยใดๆในคลิป ถ้าเป็นใส่ชุดว่ายน้ำก็ต้องอยู่ในทะเลหรือว่าอยู่ในสระนะคะ ถึงจะไม่โดนแบน
ข้อที่ เจ็ด ไม่ถ่ายคลิปในสถานที่ราชการที่มีโลโก้ของหน่วยงานทางราชการ
ข้อที่แปด ไม่มีการกระทำรุนแรงใดๆในคลิปห้ามเด็ดขาดเลย ตอนนี้ เอ ไอ ของ TikTok เข้มงวดมากๆ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีคลิปลักษณะนี้นะคะ อยู่ในช่องนะคะ ให้ไปทำเป็นส่วนตัวค่ะ อย่าลบคลิปเยอะนะ เพราะ เอ ไอ ของ TikTok จะมองว่าคลิปของเราไม่มีคุณภาพนะคะ ลบได้บ้างแต่อย่าลบเยอะทำเป็นส่วนตัวดีกว่าค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Rose Thiyada ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ